หลังจากที่มีการประเมินตัวเลขล่าสุดนะครับที่มันเกิดขึ้นในช่วง 3 วันที่ผ่านมาก็คือว่ามีการส่งทหารมามากกว่า 6 กองพันบุกเข้ามายังดินแดนของรัสเซีย นอกเหนือจากการที่ยูเครนนะครับทำการยึดถนนหลวงหรือแม้แต่เส้นทางรถไฟแล้วครับบางทีเนี่ยพวกเขาก็มีการใช้ระบบไฮมาร์เนี่ยนะครับทำการโจมตีพื้นที่สะพาน อย่างเช่นสะพานข้ามแม่น้ำเซมนะครับก็เป็นศูนย์กลางในภูมิภาคกุตโคโว ก็ถูกโจมตีนะครับเพื่อต้องการตัดเส้นทางการลำเลียงขนส่งครับ ไม่ให้รัสเซียเนี่ยใช้เส้นทางตรงนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อ ข่าวนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับกรณีที่ ยูเครนก็ยังคงบุกรัสเซีย แต่ว่าการบุกนั้นก็ถือว่าค่อยๆบุกไปทีละนิดทีละหน่อยครับไม่ได้รีบเร่งอะไร แต่สิ่งที่ยูเครนได้รับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงสำหรับยูเครนครับณขณะนี้ครับกำลังมองว่ายูเครนเนี่ยกำลังมีเป้าหมายใหม่ นั่นก็คือการไปควบคุมพวกระบบโลจิสติกหลักของรัสเซีย โดยเฉพาะในภูมิภาคเคิร์ด นั่นก็คือทางหลวงสายหลัก หรือแม้แต่เส้นทางรถไฟ โดยเฉพาะการรบที่ผ่านมาครับก็คือที่เมืองครอป ในแคว้นเคิร์ดถูกโจมตี วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 10 แล้วครับสำหรับการบุกของยูเครนต่อแคว้นเคิร์ดรัสเซียแห่งนี้ ซึ่งมันก็มีภาพนิ่งและคลิปวิดีโอปรากฏให้เห็น สอเห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวได้รับความเสียหายจากพวกแรงระเบิด ทีนี้เมืองกรอฟนะครับก็ตั้งห่างจากชายแดนไปทางเหนือประมาณ 30 ไมล์ และห่างจากทางเหนือของยูเครนนะครับที่ยูเครนอ้างสิทธิ์ล่าสุดเนี่ยประมาณ 10 ไมล์ พื้นที่ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ศูนย์กลางทางด้านโลจิสติกส์สำหรับรัสเซีย เพราะว่ามันมีเส้นทางรถไฟครับแล้วก็ถนนหลวงสายหลักที่สามารถเชื่อมโยงไปยังโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เคิร์ส ในคูซาตอฟซึ่งก็ห่างไปทางทิศตะวันออกประมาณ 15 ไมล์ และท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะไอ้เจ้าเมืองกรอบตรงเนี้ย มันจะมีนักข่าวของยูเครนด้วยครับเข้าไปทำข่าว แล้วก็มีนักข่าวของรัสเซียมีการเข้าไปทำข่าวต่างคน ต่างก็อ้างสิทธิ์นะครับว่าตนเองเนี่ยได้เปรียบ หากมีการมาพิจารณากันให้ดีแล้วครับณขณะนี้ดูเหมือนว่า พื้นที่สถานีรถไฟเนี่ยกำลังตกเป็นเป้าหมายของยูเครน และก็ดูเหมือนว่ายูเครนน่าจะสามารถทำการยึดสถานีรถไฟดังกล่าวได้ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการรายงานว่า รัสเซียเนี่ยกำลังสูญเสียครับระบบรถไฟที่เชื่อมโยงกันกับ ยูเครนและเบลารุส ยังรวมถึงต้องสูญเสียพื้นที่หลายร้อยตารางไมล์ให้แก่ยูเครน แล้วมันก็มีรายงานที่มาจากผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนะครับในสนามรบเนี่ยที่ผมบอกว่ามาจากรัสเซียเนี่ยก็ส่วนหนึ่งมาจากยูเครนก็ส่วนหนึ่งนะครับเข้าไปทำข่าวที่เมืองเคิร์ด มันมีการพูดถึงพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับสามารถที่จะดำเนินการโจมตีเป้าหมายทางอากาศ แต่ว่าผลจากการสกัดกั้นในครั้งนั้นมันเกิดเรื่องของเศษซากเนี่ยมันก็ ตกใส่บ้านเรือนนะครับจนทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็เลยเกิดประเด็นที่รู้สึกว่าพูดกันคนละมุมคนละมองครับสำหรับนักข่าว ในแต่ละฝั่ง นักข่าวยูเครนก็บอกว่าดูสิรัสเซียเนี่ยกำลังทิ้งระเบิดใส่บ้านของตนเอง คือรัสเซียเนี่ยนะครับเขามีทั้งระเบิดแบบแฟบและก็แบบแคบสองแบบเนี่ยหย่อนใส่พื้นที่บ้านเรือนของตนเองจนกลายเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ว่าในขณะที่นักข่าวของรัสเซียก็ได้มีการรายงานว่าโอ้ ยูเครนครับได้มีการยิงจรวดหลายลำกล้อง ไฮมาร์ส M142 ที่สหรัฐอเมริกาบริจาคให้ แล้วก็สาดลูกจรวดนะครับเข้าใส่ที่แคว้นเคิร์ดทีนี้การยิงเนี่ยมันก็มาจากที่แคว้นซูมี รัสเซียเนี่ยเขามีหลักฐานนะ คือเขาได้มีการส่งโดรนลาดตระเวนเข้าไปครับ ไปตรวจจับที่ตั้งของระบบไฮมาร์สได้และไฮมาร์สเนี่ยนะฮะมันกำลังทำการซันโวลูกจรวดนะครับหลายหลายลูกเนี่ยออกมาจากพื้นที่ซูมี และก็โจมตีพื้นที่เคิร์ด จนกระทั่งไอ้เจ้าโดรนลำดังกล่าวนะครับก็ทำการสะกดรอยตามไปในช่วงเวลาหนึ่งสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าโดรนนั้นได้มีการรายงานเรื่องของพิกัดที่ตั้งและรัสเซียก็ดำเนินการโจมตีด้วยขีปนาวุธความแม่นยำสูงเข้าใส่ระบบไฮมาร์สจนก่อเกิดความเสียหายมันมีการอ้างสิทธิ์กันคนละอย่างครับนักข่าวยูเครนก็ชี้โป้งไปที่ว่ารัสเซียเนี่ยก็มีพวกระเบิดต่างๆหย่อนใส่ดินแดนของตนเองเพื่อขับไล่ผู้บุกรุก แต่ว่าในขณะที่นักข่าวรัสเซียครับก็มีการนำเสนอว่า นี่แหละมันเป็นฝีมือที่มาจากพวกจรวดที่ยิงออกมาจากระบบไฮมาร์สมันก็เกิดเป็น ลูกคลัสเตอร์แต่กระจายทั้งเมืองไปหมดบางทีก็เป็นหลุมเป็นบ่อ และถ้าหากว่ามีการมาพิจารณากันให้ดีแล้วครับ ยูเครนเนี่ยก็จะมีการได้รับมอบระเบิดรุ่นหนึ่งก็คือ JDAM ER นะครับมันสามารถที่จะดำเนินการปล่อยได้ในระยะไกล แล้วก็มีการสร้างหลุมบ่อได้ครับนักข่าวรัสเซียเนี่ยก็เลยมีการไปโทษยูเครนว่านี่แหละเป็นผลพวงที่มาจากระเบิด JDAM ที่มาจากฝั่งยูเครนนะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยต่างก็มีการรายงานข่าวที่ดูแล้วไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ครับต่างฝ่ายก็ต่างก็มีการอ้างสิทธิ์ ความได้เปรียบของตนเอง ทีนี้เรื่องของเมืองกรอฟนะครับที่กำลังแย่งชิงกันอย่างหนักเนี่ยนะฮะ มันทำให้สมรภูมิที่เมืองกรอฟเนี่ยนะครับกลายเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดกันมากครับระหว่างทั้งสองฝ่าย อีกด้านหนึ่ง กองทัพรัสเซียนะครับก็กำลังสร้างแนวสนามเพาะ มีการขุดคูนะครับขนานกับถนนหลวงหมายเลข E38 ถนนตรงนี้นะครับมันจะมีการลุกขึ้นเหนือ สามารถแล่นผ่านโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของรัสเซียได้หรือจะบุกไปยังกรุงมอสโกก็ได้ รัสเซียเนี่ยจึงได้มีการขุดสนามเพาะตรงนี้ออกมาครับเพื่อต้องการสกัดยับยั้งไม่ให้ยูเครนเนี่ยคืบคลานมามาก ทีนี้การต่อสู้เนี่ยก็ถือว่ายังต่อสู้กันในรัศมี 30 กิโลเมตรห่างจากชายแดน และจุดที่ลึกที่สุดที่ยูเครนบุกไปได้นะครับก็ประมาณ 20 ไมล์ ก็แปลว่าไม่น่าจะเกิน 30 กิโลเมตร แล้วก็ความกว้างสุดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 40 ไมล์ครับก็คือลึก 20 กว้าง 40 ตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่มากนะ ในขณะที่ประธานาธิบดีของยูเครนนะครับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ก็ได้มีการรายงาน แต่ก็จะไม่มีการพูดรายละเอียดที่มันเจาะจงอย่างชัดเจนมากนักแต่เขามักจะมีการพูดโดยองค์รวมว่า สิ่งที่เขากำลังกระทำเนี่ยมันดีสำหรับยูเครนอย่างไร แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เขามักจะมีการพูดอยู่เสมอนั่นก็คือการแลกตัวประกันกันครับระหว่างรัสเซียกับยูเครน เมื่อภูมิภาคเคิร์ดครับมันตกอยู่ภายใต้การสู้รบกันมันก็เลยเป็นเหตุทำให้รัสเซียนั้นต้องทำการอพยพผู้คน มากกว่า 120,000 คนไปแล้วครับ แล้วก็มีการวางแผนที่จะทำการอพยพผู้คน 180,000 คนออกจากพื้นที่ดังกล่าว ก็เป็นผลพวงมาจากว่าฐานยูเครนนั้นกำลังลุกคืบพื้นที่ตรงนี้เข้ามาแต่จนถึงณขณะนี้ครับก็ยังคงไม่มีรายงานที่มันชัดเจนว่ายูเครนนั้นมีการส่งทหารเท่าไหร่กันแน่ หลังจากที่มีการประเมินตัวเลขล่าสุดนะครับที่มันเกิดขึ้นในช่วง 3 วันที่ผ่านมาก็คือว่ามีการส่งทหารมามากกว่า 6 กองพันบุกเข้ามายังดินแดนของรัสเซีย นอกเหนือจากการที่ยูเครนนะครับทำการยึดถนนหลวงหรือแม้แต่เส้นทางรถไฟแล้วครับบางทีเนี่ยพวกเขาก็มีการใช้ระบบไฮมาร์เนี่ยนะครับทำการโจมตีพื้นที่สะพาน อย่างเช่นสะพานข้ามแม่น้ำเซมนะครับก็เป็นศูนย์กลางในภูมิภาคกุตโคโว ก็ถูกโจมตีนะครับเพื่อต้องการตัดเส้นทางการลำเลียงขนส่งครับ ไม่ให้รัสเซียเนี่ยใช้เส้นทางตรงนี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับทางฝั่งรัสเซียได้มีการรายงานว่าสะพานดังกล่าวนั้นยังไม่ได้รับความเสียหายหรือว่าถูกทำลาย ก็ยังมีรถลานะครับสามารถที่จะแล่นเข้าแล่นออกผ่านสะพานตรงนี้ได้ครับ